ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติ พุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติ พี่แดงพูดตามนะคะอิมัสมิง ทิสาภาเค อัตถิ ท้าวสุรนาริยา อัมเห อนุรักขโต อะโลภเยนะ สุเขนะจา สุสูปพยัญชนะสัมปันนัง โภชนังปริปุญชตุ ท้าวสุรนาริยา สัพพโทสังธรรมตุโน พี่แดงอธิษฐานจิตได้เลยค่ะแล้วก็นุ่งให้กับคุณย่าได้เลยค่ะวันนี้นะคะโดยคุณลำพันธ์ พบพิมายและคณะของท่านก็ได้จัดภูษาผ้าไหมลายสวยลายงามที่ประณีตนะคะมานุ่งให้กับคุณย่าหลังจากที่คุณย่าของเราได้อิ่มหนำสำราญนะคะกับเครื่องบวงสรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้นุ่งไหว้ท่านหลังจากนั้นก็จะได้อัญเชิญนะคะท่านกลับยังวิมานเดี๋ยวพวกเราน้อมส่งท่านด้วยกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวรอนุ่งก่อนนะคะ แดงนะคะสีแดงผ้าไหมลายสวยก็เป็นสีแดงนะคะ อ่า เดี๋ยวต้องต้องเชิญก่อน ข่าวดีมาบอกหลายท่านตั้งหน้าตั้งตารอเลขมงคลนะคะโดยท่านนายกธาดาหิรัญภูวนาถท่านเป็นคนจุดนะคะธูปดอกนี้นะคะโดยท่านคณะเจ้าภาพโดยของพี่อัมพันธ์ พบพิมายจัดเตรียมมานะคะ ที่มองเห็นในขณะนี้นะคะสามตัวตรงๆนะคะสามสองห้า สาธุ สาธุสาธุ สร้างนะคะองค์คุณย่าที่มาประดิษฐานที่วัดพระนอนแห่งนี้ก็อีกครั้งหนึ่งนะคะเจ้าภาพผ้าสบายนะคะบายสีไม่ว่าจะเป็นบายสีเทพพุ่มพรมบายสีปากชามโดยท่านสจรักชาติกิริวัฒนศักดิ์นะคะท่านนายกธาดาหัวหมูสองหัวท่านนายกมดแดงหัวหมูสองหัวนะคะแล้วก็ กลุ่มเพื่อนพระครูธรรมจักรเสมารักษ์นะคะจากสูงเนินผลไม้หนึ่งถาดใหญ่ๆนะคะมีท่านผู้ใหญ่สมชายชอบสูงเนิน ไก่ต้มปลาช่อนนะคะไข่จากชุมชนวัดสุขาวดีสองแผงนะคะ ไข่จากพี่รัชนีมีฟักทองนะคะ อืมมีฟักทองแล้วก็อีกหลายๆท่านนะอาจจะเอ่ยนามไม่ทั่วถึงเด้อต้องขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้นะคะมี ร่วมถวายอาหารเพลนะคะจากหลายๆท่านนะคะต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะคะเดี๋ยวเสร็จพิธีจากตรงนี้แล้วเราก็ไปร่วมถวายเพลพร้อมกับทานข้าวด้วยกันเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรารอเสสังแล้วก็ อัญเชิญนะคะหรือส่งเทพนะคะด้วยกันเนาะรอก่อนนะคะพิธีการในวันนี้อาจจะเรียบง่ายนะคะเป็นแบบกันเองนะคะเนื่องจากว่าเราไม่ได้เชิญพราหมณ์มาทำพิธีเนาะเราทำกันแบบมุมุมิมินะคะ